สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์โปเกมอนที่มีร่างสายพัฒนาส่วนมากแล้ว มันก็จะเก่งขึ้นกันทั้งนั้น และเราเลี้ยงดูมัน เราก็ต้องการให้มันพัฒนาไปเป็นร่างที่เก่งกว่าเดิม หรือถ้าเราไม่รู้ว่าร่างพัฒนาจะเป็นแบบไหน มันก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เหมือนตอนที่ผมเล่นเกมโปเกมอนภาคใหม่ๆครั้งแรก ผมก็ไม่เคยไปดูก่อนเลยว่าจะมีโปเกมอนแบบไหนบ้าง ผมก็จะไล่จับแล้วก็ฝึกฝนให้มันเพิ่มเลเวลขึ้นไป เพื่อที่จะลุ้นร่างพัฒนาของพวกมัน แต่มันก็จะมีอยู่บางตัวที่ไม่ว่าฝึกฝนไปเท่าไหร่มันก็ไม่พัฒนาร่างสักทีจนผมทนไม่ไหวต้องไปเปิดข้อมูลดูว่าเพราะอะไรโปเกมอนตัวนั้นถึงไม่พัฒนาร่างบางเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องใช้ไอเทมหรือต้องแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาร่างบางเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่าโปเกมอนตัวนั้นมันมีแค่ร่างเดียวไม่มีร่างพัฒนา จึงว่าล่ะครับฝึกแทบตายก็ยังจมปลักอยู่แต่ร่างเดิมแต่ถึงอย่างนั้นเอาโปเกมอนที่ไม่มีร่างพัฒนา บางตัวมันก็เก่งเอาเรื่องเลยนะครับอาจจะเก่งกว่าโปเกมอนที่มีร่างพัฒนา3ขั้นบางตัวเลยด้วยซ้ำซึ่งเราได้เคยทำคลิปโปเกมอนร่างเดียวก็เฟี้ยวได้กันเอาไว้แล้วหากท่านใดยังไม่เคยรับชม แนะนำให้ไปหาชมก่อนก็จะดีนะครับหรือจะรับชมคลิปนี้ก่อนก็แล้วแต่สะดวกเลยเพราะว่าคลิปของเราในวันนี้จะเป็นทางตรงกันข้ามกับคลิปก่อน ซึ่งก็คือโปเกมอนที่มีแค่ร่างเดียว แล้วยังจะกากอีกน่าสงสารเขานะครับร่างพัฒนาก็ไม่มีเก่งก็ไม่เก่งนอกจากความน่ารักหรือความหายากแล้วจะไปเอาดีตรงไหนล่ะครับแบบนี้ซึ่งวันนี้พวกเรา watchinwhat จะขอยกตัวอย่างโปเกมอนร่างเดียวแล้วกากมาให้ทุกท่านกันทั้งสิ้น 7 ตัวด้วยกันเราจะขอเน้นไปที่ stat หรือค่าพลังโดยรวมเป็นหลักนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าทุกท่านพร้อมจะลุยกันมานานแล้วขอเชิญรับชมมอนร่างเดียวสุดกากตัวแรกกันได้เลยครับตัวที่1 Love Disc ชื่อญี่ปุ่น Love Cast โปเกมอนชุมนุมประเภทน้ำเป็นโปเกมอนใน gen ที่3 Love Cast ถือเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติกว่ากันว่าคู่รักที่ได้พบเห็นเจ้า Love Cast จะได้รับพรแห่งความรักนิรันดร์โรงแรมบางแห่งที่จัดงานที่เกี่ยวกับความรักก็จะมีการปล่อยเจ้าโปเกมอนตัวนี้ลงในสระน้ำของโรงแรมหรือในบางสถานที่ก็จะมีประเพณีมอบ Love Cast ให้กับคนรักด้วยและเนื่องจากมีข่าวลือว่าเกล็ดของเจ้า Love Cast จะช่วยให้ผู้คนได้พบกับความรักมันจึงถูกตามล่าหาจับจากที่กล่าวมาก็น่าจะพอรู้กันบ้างแล้วนะครับว่าเจ้าโปเกมอนตัวนี้มันมีไว้เพื่ออะไร เหมือนมันเป็น prop หรือเป็นสัญลักษณ์ของความรักในเรื่องโปเกมอนซะมากกว่า การที่เราจะหาจับมาฝึกเพื่อใช้ battle ดังนั้น จึงทำให้มันมีค่าพลังโดยรวมเพียงแค่ 330 เท่านั้น นอกจากความเร็วที่พอใช้ได้แล้ว ค่าพลังในด้านอื่นๆที่ต่ำเตี้ยเรียดินทั้งนั้น จะมีแค่ร่างเดียวพัฒนาร่างไม่ได้ด้วย ความเก่งจึงถูกจำกัด ความกากจึงบังเกิดสำหรับเจ้าโปเกมอนตัวนี้ มาข้อนี้เราขอพูดรวบ 2 ตัวเลยนะครับเพราะพวกมันเป็นโปเกมอนคู่กันค่าพลังเท่ากัน ความเก่งความกากก็คือกัน และตัวแรกคือบอบิสชื่อญี่ปุ่นบารูบิสโปเกมอนหิ่งห้อยประเภทแมลง อีกตัวคืออิรูมิสชื่อญี่ปุ่นอิรูมิสโปเกมอนหิ่งห้อยประเภทแมลงเหมือนกัน พวกมันทั้งคู่เป็นโปเกมอนแห่ง gen ที่ 3 โดยเจ้าบารูบิสเป็นโปเกมอนที่พบได้เฉพาะเพศผู้เท่านั้น มันจะถูกดึงดูดด้วยกลิ่นหอมหวานที่ปล่อยมาจากอิลูมิส ซึ่งเจ้าอิลูมิสก็จะเป็นโปเกมอนที่พบได้แค่เพศเมียเท่านั้น มันจะใช้กลิ่นนั้นหอมหวานล่อให้บาลูบิสเข้ามาหา และพวกมันก็จะบินวนกันเพื่อวาดลวดลายบนท้องฟ้ายามค่ำคืนอันงดงาม ว่ากันว่ามีลวดลายมากกว่า 200 แบบเลยทีเดียว และจากการที่พวกมันเป็นหิ่งห้อยเรืองแสง คงจะมีไว้รับชมเพื่อความเพลิดเพลิน ไม่ได้มีไว้เลี้ยงเพื่อต่อสู้แน่ๆเพราะจากในโลกความจริงหิ่งห้อยมันจะไปสู้กับใครเขาได้ พวกมันทั้งคู่ก็เช่นกัน เป็นแค่โปเกมอนหิ่งห้อยตัวเล็กๆ ที่มีค่าพลังโดยรวม 400 สำหรับใน gen ที่3ถึง6ซึ่งแม้ว่าใน gen ที่ 7 เป็นต้นไปพวกมันจะถูกปรับค่าพลังให้เพิ่มขึ้นมาอีก 30 กลายมาเป็น 430 แต่เนื่องจากพวกมันเป็นแค่ธาตุแมลงที่ใครหลายคนยี้ว่าเป็นธาตุที่อ่อนแอที่สุดจากทั้ง 18 ธาตุคือถ้าเราจะหาโปเกมอนธาตุแมลงมาใช้สักตัวก็คงไม่นึกถึงเจ้า2ตัวนี้หรอกครับมันก็ยังมีโปเกมอนแมลงที่เก่งๆอีกเพียบอย่างเช่นไคลอสที่มีร่างเมกาหรืออากิลเดอร์ที่มีความเร็วจัดเป็นต้นตัวที่3ฟาเฟสชื่อญี่ปุ่นคาโมเนกิโปเกมอนนกเป็ดน้ำประเภทปกติบินเป็นโปเกมอนใน gen ที่1ซึ่งคาโมเนกิที่เราพูดถึงณที่นี้จะเป็นคาโมเนกิร่างคันโตนะครับเพราะถ้าเป็นร่างกาล่าเจ้าตัวนั้นจะสามารถพัฒนาร่างได้แตกต่างจากเจ้าร่างคันโตที่มีแค่ร่างเดียวโดยเจ้าคาโมเนกิมันมักจะพกต้นหอมติดตัวไว้ตลอดเวลามันจะปกป้องต้นหอมของมันด้วยชีวิตโดยสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้เป็นวัสดุทำรังหรือยามฉุกเฉินก็เอาไว้กินเป็นอาหารด้วยซึ่งณปัจจุบันเราจะหาพบเจ้าคาโมเนกิได้ยากแล้วเพราะพวกมันถูกมนุษย์ล่ามาทำเป็นอาหารจนใกล้จะสูญพันธุ์โดยนำมันไปปรุงกับต้นหอมของมันถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่ชวนลิ้มลองหรือเพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่ามนุษย์ในโลกของโปเกมอนเองก็กินโปเกมอนเป็นอาหารด้วยเหมือนกันจึงทำให้มันมีค่าพลังโดยรวมเพียงแค่352 เท่านั้นค่าพลังภายในอ่อนด้อยแทบทุกค่าและมันยังเป็นโปเกมอนที่มีแค่ร่างเดียวอีกด้วยถึงแม้ว่าใน gen ที่7จะได้รับการปรับค่าพลังให้เพิ่มมาเป็น 377 ก็ตามแต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีนอกจากพลังโจมตีที่พอใช้ได้แล้วค่าพลังด้านอื่นๆที่ถือว่าน้อยมากอย่างตอนที่ผมเล่นเกม gen ที่1แล้วจับมันมาเข้าทีมก็เพื่อเอาไว้ติดท่า fly เพื่อใช้บินไปยังเมืองต่างๆเท่านั้นจริงๆและข้อต่อไปเราก็ขอพูดรวบพร้อมกัน2ตัวอีกแล้วเพราะพวกมันมาแบบแพ็คคู่เช่นเคยตัวแรก Plusle ชื่อญี่ปุ่น Plusle โปเกมอนเชียร์ลีดเดอร์ประเภทไฟฟ้าอีกตัวคือไมนันชื่อญี่ปุ่นไมนันโปเกมอนเชียร์ลีดเดอร์ประเภทไฟฟ้าเหมือนกันและพวกมันก็เป็นโปเกมอนใน gen ที่3เหมือนกันพวกมันทั้งคู่มีต้นแบบหลักๆมาจากชิปมังเชียร์ลีดเดอร์และประจุไฟฟ้า Mix and Match รวมกันจนออกมาเป็นพวกมันทั้งคู่โดยพวกมันจะสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาที่ฝ่ามือและส่งเสียงร้องเชียร์พรรคพวกซึ่งกระแสไฟฟ้าจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดช่วยเพิ่มพลังให้กับพรรคพวกของมันและกระแสไฟฟ้านี้มันก็ดูคล้ายกับผู้ของเชียร์ลีดเดอร์เลยล่ะครับเหมือนพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเชียร์เท่านั้นจริงๆเพราะค่าพลังโดยรวมของพวกมันทั้งคู่เท่ากันที่405ความจริงแล้วถ้าเน้นใช้ทั่วไปไม่ได้เจอกับโปเกมอนที่แข็งแกร่งมากพวกมันก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับมีความเร็วที่เกือบจะสูงมีตีเวทและกันเวทที่พอถูไถแต่ถึงอย่างนั้นมอนร่างเดียวธาตุไฟฟ้าตัวอื่นก็ยังมีค่าพลังโดยรวมที่มากกว่าพวกมันอีกนะครับอย่างเช่นเดเดเนะโทเกเดมารุบาจินุนิหรือโมเบโกะเป็นต้นเพราะฉะนั้นพวกมันทั้งคู่จึงเหมาะแก่การมีไว้เพื่อเชียร์พรรคพวกมากกว่าจะเอามาใช้สู้เองและถึงจะเป็นมอนร่างเดียวที่มีความกากและด้วยความน่ารักของพวกมันไม่ต้องมีร่างพัฒนาก็ได้ละครับแบบนี้ตัวที่5สปินด้าชื่อญี่ปุ่นพัชชิลโปเกมอนแพนด้าลายจุดประเภทปกติเป็นโปเกมอนใน gen ที่3อีกแล้วเหมือนว่าใน gen ที่3นี้เขาจะสร้างโปเกมอนมาเพื่อความหลากหลายให้สะสมอย่างสนุกสนานและคุ้นๆว่าเจ้าตัวนี้จะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ของเราด้วยโดยเจ้าพัชชิลมันจะเคลื่อนไหวคล้ายการเต้นร่ายรำแบบแปลกๆทำให้เวียนหัวสับสนวุ่นวายคล้ายจะเซล้มจนทำให้คู่ต่อสู้สับสนมึนงงเล็งเป้าหมายได้ยากและนิสัยนี้รวมกับลักษณะตัวที่มีลายจุดสีแดงอ่อนตามตัวเหมือนต้นแบบหลักของมันอย่างแพนด้าฉินริงและความตัวเล็กกลมป้อมของมันทำให้มันมีความน่ารักน่าหลงใหลเป็นอย่างมากแต่ก็เท่านั้นแหละครับถ้าพูดถึงความเก่งนี่ก็ถือว่ากากสุดๆเพราะมันมีค่าพลังโดยรวมเพียงแค่360เท่านั้นค่าพลังทุกด้าน60เท่ากันหมดคือถ้าเพิ่มมาเป็นสัก80-90นี่ก็ถือว่าพอใช้ได้แต่60นี่ถือว่ายังต่ำไปหน่อยร่างพัฒนาก็ไม่มีด้วยก็คงต้องจมอยู่กับค่าพลังเท่านี้ต่อไป ตัวที่ 6 อันโนนชื่อญี่ปุ่นอันโนนโปเกมอนสัญลักษณ์ประเภทพลังจิตเป็นโปเกมอนใน gen ที่ 2 แค่เห็นหน้าเจ้าตัวนี้ผมว่าหลายท่านก็น่าจะนึกอยู่ในใจแล้วว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นโปเกมอนที่มีไว้เพื่อต่อสู้เพราะมันเป็นโปเกมอนตัวอักษรที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันถึง 28 แบบแบ่งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ 26 แบบและอักขระพิเศษ 2 แบบก็แน่นอนล่ะครับมีหลายรูปแบบอย่างนี้มันก็น่าตามล่าหาสะสมสิครับซึ่งจากในเกม gen ที่ 2 ถ้าใครตามเก็บอโนนได้ครบ 26 แบบก็จะได้เจอกับโปเกมอนมายาเซเลบี้หยอกล้อเล่นครับเป็นความเชื่อผิดๆที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นคือถ้าเราตามเก็บอโนนได้ครบก็ได้แค่ความภูมิใจเอาไว้อวดเพื่อนเท่านั้นแหละครับไม่ได้มีผลอะไรอย่างอื่นเลยมันอาจจะเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาหลายรูปแบบเพื่อเน้นการตามล่าหาสะสมก็เป็นได้เพราะค่าพลังโดยรวมของเจ้าอโนนจะอยู่ที่ 336 ค่าโจมตีทั้งสองด้านพอถูไถแต่ค่าพลังด้านอื่นๆแทบไม่ต้องพูดถึงไหนจะมีท่าโจมตีท่าเดียวคือ Hidden Power และไม่สามารถเรียนรู้ท่าอะไรเพิ่มเติมได้เลยไม่มีร่างพัฒนาด้วยถ้าผมใช้คำว่ากากกับเจ้าตัวนี้ก็คงจะไม่เกินไปหรือถ้าท่านใดเล่นเก่งฝีมือขั้นเทพอันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเหมือนว่าผมจะเคยเห็นผ่านๆตาว่าเคยมีเกมเมอร์ต่างประเทศเขาได้ทำ challenge โดยใช้เจ้าอันโนนต่อสู้อยู่เหมือนกันแต่ที่เรานับว่ามันเป็นม่อนกากอย่างที่เราบอกไปช่วงต้นว่าเราเน้นไปที่ค่าพลังโดยรวมเป็นหลักด้วยค่าพลัง 336 ของมันถือว่าน้อยมากๆสำหรับโปเกมอนที่มีแค่ร่างเดียวมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วตัวที่ 7 Delibird ชื่อญี่ปุ่น Delibird โปเกมอนส่งของประเภทน้ำแข็งบินเป็นโปเกมอนใน gen ที่ 2 มันมีต้นแบบหลักๆมาจากเพนกวินล็อกฮอปเปอร์และซานตาคลอสจึงได้ออกมาเป็นเจ้านกตัวแดงหน้าขาวตัวนี้และที่มันอยู่ใน list มอนร่างเดียวและยังจะกากอีกก่อนที่จะไปพูดถึงค่าพลังขอพูดถึงความกากของท่าโจมตีมันก่อนเลยเพราะจากใน gen ที่2ถึง6มันจะมีท่าโจมตีติดตัวอยู่แค่ท่าเดียวนั่นก็คือ Present ซึ่งท่านี้จะเป็นการให้ของขวัญกับอีกฝ่ายโดยที่เราเองก็ไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรอาจจะเป็นระเบิดที่สร้างความเสียหายหรือเป็นของขวัญที่ช่วยเพิ่มเลือด HP ให้กับอีกฝ่ายก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนี่แหละครับความกากของท่านี้คือจะโจมตีศัตรูทั้งทียังต้องมานั่งลุ้นว่าจะได้โจมตีหรือเพิ่มเลือดกันแน่นี่ยังดีนะครับที่ใน gen ที่ 7 เป็นต้นไปมันได้มีท่า Drill Peck ที่จะได้รับจากการอัพเลเวลเพิ่มเข้ามาเพราะไม่งั้นมีแค่ท่าให้ของขวัญท่าเดียวนี่ลำบากแน่และข้อดีอีกอย่างก็คือการที่มันเป็นท่าน้ำแข็งบินจึงทำให้สามารถใส่ TM HM ดีๆได้หลากหลายแต่ก็เท่านั้นแหละครับค่าพลังโดยรวมของเจ้า Delibird มีเพียงแค่330 เท่านั้นความเร็วเกือบจะดีส่วนค่าพลังด้านอื่นๆนี่แย่ขั้นสุดนอกจากจะพกไว้เพื่อใช้บินเป็นเพนกวินบินได้แล้วยังนึกไม่ออกเลยว่าจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้อีกหรือถ้าใครนึกประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจากความกากของเจ้าเพนกวินซานต้าตัวนี้ออกก็ช่วยพิมพ์บอกเราหน่อยนะครับและแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโปเกมอนที่เกิดมามีร่างเดียวแล้วดันเกิดมากากอีกอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างมาโดยการยึดค่าพลังโดยรวมเป็นหลักนะครับอาจจะมีท่านที่ใช้ความสามารถหรือไอเทมที่ทำให้พวกมันเก่งได้อันนี้เราก็ขอชื่นชมและปรบมือให้และยังมีมอนร่างเดียวที่กากอีกเพียบใครนึกตัวไหนออกก็พิมพ์พูดคุยกันได้เลยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยครับขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ